สวัสดีครับ นี่คือการ The Daily Dose Special นะครับในวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับก็เป็นครั้งที่ สอง แล้วนะครับที่ผมกลับมาดำเนินรายการ The Daily Dose Special แทนหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลนะครับซึ่งก็ขอลาพัก สาม สัปดาห์ด้วยกันนะครับก็ผลัดกันมาทำรายการนี้ด้วยกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุรนันท์คุณจอมหรือว่าคุณตวงพรนะครับเราคงยังคงจับตาเรื่องสถานการณ์ของน้ำท่วมอยู่นะครับเพราะว่าขณะนี้น้ำท่วมในหลายจังหวัดนั้นเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วและถ้าฝนไม่ตกลงมานะครับอย่างตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาระดับน้ำเราก็เห็นว่าเริ่มที่จะลดลงนะครับขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมในหลายสิบอำเภอนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาบอกครับว่าได้มีการเร่งระดมสูบน้ำและถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกนะครับสถานการณ์ต่างๆก็น่าจะอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงกลับเป็นกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละครับเพราะว่าในวันที่ แปด พฤศจิกายนหรือว่าวันจันทร์ต้องระมัดระวังกันอีกครั้งหนึ่งในเฉพาะ สิบสาม เขตพื้นที่เสี่ยงเพราะว่าจะมีน้ำทะเลหนุนสูงแต่ก็โชคดีนะครับว่าน้ำนั้นจะยังไม่หนุนสูงเมื่อเหมือนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาและสัปดาห์หน้าคงต้องจับตาการประชุมคณะรัฐมนตรีครับที่จะมีการนำเสนอเรื่องของการปรับรายละเอียดการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาตินะครับซึ่งการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านั้นก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของพายุดินถล่มเข้าไปอีกด้วยนะครับนอกเหนือจากการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วนอกจากนี้ก็จะมีการให้ความช่วยเหลือเรื่องของภัยหนาวเข้าไปอีกด้วยซึ่งรัฐบาลบอกเลยนะครับว่าการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้จะไม่เข้าไปแตะงบกลางมากนักนะครับโดยจะให้เป็นการดึงเอางบของไทยเข้มแข็งออกมาช่วยเหลือซึ่งต้องดูกันนะครับว่าเจ้ากระทรวงหรือว่าโครงการต่างๆที่อนุมัติกันไปแล้วจะสามารถดึงกลับมาช่วยเหลือในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่ประสบภัยได้จริงหรือไม่นะครับเพราะว่าหน่วยงานต่างๆที่ได้งบไทยเข้มแข็งไปก็คงจะกอดงบประมาณของตัวเองไว้แน่นเพราะว่าถ้าเรามาดูตัวเลขของปีนี้จะพบนะครับว่างบกลางในปีนี้นั้นมันอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทปรากฏว่าใช้ไปในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยไปแล้วนะครับถึง สองหมื่น ล้านบาทซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่มีงบกลางประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาทแต่ว่าใช้ช่วยผู้ประสบภัยไปเพียง เจ็ดพัน ล้านบาทก็ได้บอกว่างบกลางขณะนี้หายไปเยอะมากเลยนะครับเพราะว่านี่เพิ่งเข้ามาเพียงแค่เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ก็เลยมีการทำโพลออกมานะครับถึงของกรุงเทพโพลถึงความพึงพอใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็พบว่าประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับมาตรการในการเยียวยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอขยายเวลาการชำระหนี้ แล้วก็การที่จะมีการจำหน่ายหนี้สูญในกรณีที่ลูกหนี้นั้นเสียชีวิตจากน้ำท่วม แต่ดูนะครับว่ามาตรการที่ภาครัฐออกมานั้นเป็นมาตรการแบบตั้งรับ ไม่ใช่เชิงรุกในการลงไปแก้ปัญหาหรือว่ารับมือปัญหาแบบทันท่วงที เพราะฉะนั้นถ้าดูตัวเลขข้างๆนี้จะเห็นนะครับว่าการสำรวจแบบการให้คะแนนเต็มสิบกับการทำงานของรัฐบาลก็พบว่าประชาชนนั้นให้คะแนนความพึงพอใจในการทำงานของรัฐบาลในการป้องกันและก็แก้ปัญหาผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพียงแค่ ห้าจุดสี่ห้า คะแนนเท่านั้นจากคะแนนเต็มสิบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปดูเรื่องของมาตรการช่วยน้ำท่วมต่างๆที่ออกมาแล้วก็เยียวยาแก่ผู้ประสบภัยนั้นปรากฏว่าคะแนนนั้นออกมาได้มากที่สุดก็คือ หกจุดสองสอง จากเต็มสิบเช่นกัน ส่วนคะแนนที่ให้เรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยน้ำท่วมปรากฏว่าน้อยที่สุดเพียงแค่ ห้าจุดศูนย์เจ็ด จาก สิบ ก็ถือว่าสอบผ่านนิดหน่อยเท่านั้นเอง ซึ่งเรื่องที่ประชาชนเป็นห่วงและกังวลใจมากที่สุดหลังน้ำลดนั่นก็คือเป็นห่วงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเงินงบประมาณช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการฟื้นฟูบูรณะถึง สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาก็เป็นเรื่องของโรคระบาดนะครับที่เป็นห่วงถึง ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเป็นห่วงเรื่องความล่าช้าในการจ่ายเงินช่วยเหลือ แล้วก็คาดว่าการที่รัฐจะจ่ายเงินให้กับผู้ที่ประสบภัยนั้นอาจจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและซับซ้อนถึง ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งรัฐบาลนั้นก็บอกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากการไม่ action อย่างรวดเร็วในการรับมือกับน้ำท่วมนะครับทำให้ทางคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์จากพรรคเพื่อไทยก็วันนี้นะครับไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เพื่อขอให้ไต่สวนแล้วก็ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ใช่พระราชบัญญัติหรือว่าพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับมาใช้ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมครั้งใหญ่ของประเทศเพราะว่าคุณพร้อมพงษ์ได้บอกนะครับว่าท่านนายกนั้นนะกลับไปตั้งศูนย์คณะกรรมการอำนวยการกำกับติดตามช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือว่าสชอ.ขึ้นมาซึ่งอาจส่งผลให้การแก้ปัญหานั้นล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าประสบความล้มเหลว ทำให้ประชาชนนั้นมีทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมากแล้วก็มีประชาชนเสียชีวิตอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องดูนะครับว่าปปชนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกลับมาที่เรื่องของสสกันบ้างนะครับสสที่ถูกตัดสิทธิ์ไปจากการถือหุ้นสัมปทานสื่อสารกันบ้านนะครับนั่นคือเรื่องของคุณบุญจงรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วคุณเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับที่โดนตัดสิทธิ์ไปแต่ว่าทั้งคู่นั้นก็ยังไม่ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีวันนี้นายกออกมาย้ำเลยนะครับว่าแนวทางในการปฏิบัติแบบนี้ก็คือว่าถ้าสสถูกตัดสิทธิ์นั้นควรจะยึดบรรทัดฐานทางการเมืองให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพราะว่าถ้าดูในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ถ้าจำกันได้จากกรณีของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนั้นก็มีการลาออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีซึ่งทางนายกเองก็ได้บอกนะครับว่าได้มีการหารือกับคุณบุญจงแล้วแต่ขณะนี้ทางคุณบุญจงนั้นก็บอกว่าขอหารือภายในกับทางพรรคภูมิใจไทยซะก่อนว่าจะมีการตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่ทางนี้ทางท่านนายกนั้นก็ได้มีการมอบหมายให้ คุณสุเทพนะครับไปคุยกับคุณบุญจงแล้วก็คุณเกื้อกูลอีกด้วยนะครับแต่ว่าคุณชวรัตน์ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาบอกว่าคงเป็นเรื่องที่คุณบุญจงต้องมีการพิจารณาตัวเองนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่ว่าในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ทางกรรมการบริหารของพรรคภูมิใจไทยจะมีการพิจารณากันอีกครั้งแต่เสียงของคุณชวรัตน์ออกมาในแนวที่ว่าการไม่ลาออกจากตำแหน่งนั้นก็ถือว่าไม่ได้ขัดกับกฎหมายอะไรเลยนะครับแล้วก็เมื่อนักข่าวเข้าไปถามถึงจริยธรรมที่น่าจะนำมาใช้ก่อนที่กฎหมายด้วยนะคือว่าจริยธรรมควรจะนำกฎหมายนั้นคุณชวรัตน์ก็บอกว่าเรื่องจริยธรรมนั้นก็เป็นเรื่องที่พูดยากและก็น่าหนักใจแทนคุณบุญจงนะครับขณะที่คุณเกื้อกูลราชวิจิตรก็ออกมาบอกว่าการลงสมัครสสและการทำหน้าที่รัฐมนตรีนั้นเป็นคนละเรื่องกันซึ่งถ้าเราจับตาดูกันแล้วนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสองเนี่ยนะครับมีการบอกไว้นะครับบุคคลที่ห้ามลงสมัครสสนั่นก็เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงาน ทางด้านราชการหน่วยงานของรัฐหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งห้ามไม่ให้ลงนะครับทั้งคุณบุญจงและ คุณเกื้อกูลก็น่าที่จะลาออกจากตำแหน่งก่อนนะครับเพราะรัฐธรรมนูญมีเจตนาป้องกันที่จะไม่ให้ผู้สมัครที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นไปใช้อำนาจเพื่อสร้างความได้เปรียบระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง ก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปเช่นกันนะครับว่าคุณบุญจงจะลงเลือกตั้งหรือไม่เพราะมีข่าวออกมาเช่นกันนะครับว่าขณะนี้นั้นทางคุณบุญจงก็ ก็เกรงเหมือนกันว่าถ้าเกิดอะไรผิดพลาด อาจจะกระทบกับการเลือกตั้งใหญ่ที่จะมีมาก็ได้เพราะถือว่าคุณบุญจงนั้นถือว่าเป็นหัวหอกของทางพรรคภูมิใจไทยก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะให้ภรรยาของคุณบุญจงนั้นลงสมัครเลือกตั้งสสแทนนะครับซึ่งก็คงต้องรอกันในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร นอกจากจริยธรรมของนักการเมืองที่ต้องจับตามองแล้วความน่าเชื่อถือของศาลก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเราได้เห็นคลิป ของศาลรัฐธรรมนูญที่มีการโพสต์ลง YouTube ไปนะครับก็ทำให้มีการพูดถึงความน่าเชื่อถือของศาลวันนี้ครับทางสถาบันพระปกเกล้านั้นเขาก็ได้มีการ เสวนากันนะครับมีการ บอกผลสำรวจถึงความน่าเชื่อถือของหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆน่าจับตามองนะครับนั่นคือว่าความเชื่อมั่นต่อคณะรัฐมนตรีในเดือนสิงหาคมนี้ลดลงเหลือเพียงแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากระดับที่สูงนะครับในปีก่อนระดับความเชื่อมั่นของครม.นั้นสูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วแต่ก็ดีตรงที่ว่าความเชื่อมั่นของนายกนั้นยังคงสูงอยู่นะความเชื่อมั่นของนายกนั้นอยู่ที่ ห หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านายกคนเดียวนั้นคงจะ ไม่สามารถบริหารประเทศเพียงคนเดียวได้ขณะเดียวกันนะครับความเชื่อมั่นต่อทั้ง เจ้าหน้าที่ของรัฐทหารราชการต่างๆก็ลดน้อยลงไปเช่นกันและที่สำคัญนะครับก็คือความเชื่อถือต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นั่นก็คืออยู่เพียงแค่ หกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนอกจากนี้นะครับก็ อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือองค์กรอิสระที่บอกว่าคะแนนลดต่ำลงมากนั่นก็คือคะแนนของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั่นเองนะครับซึ่งมีรายงานเข้ามาด้วยนะครับว่าทางคุณภักดีโพธิสิริกรรมการปปชในฐานะประธานกรรมการที่ไต่สวน คุณหญิงจารุวรรณสมัยที่เป็นผู้ว่าสตงนะครับในกรณีที่มีการไปขอตั๋วการบินไทยไปสัมมนาที่ยุโรปใส่ชื่อบุตรสาวตัวเองแล้วก็น้องสาว ไปด้วยนะครับรวมถึงเรื่องของการที่ไปจัดกฐินหลวงที่จังหวัดน่านแต่ว่าอ้างว่าเป็นการสัมมนานั้นก็คาดว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาได้กับคุณหญิงจารุวรรณภายในช่วงปลายปีนี้เช่นกันชนิดนี้ติดตามชม Daily Cover ครับ Daily Cover นี้เป็นเรื่องของคุณสรยุทธ์นะครับนี่คือมติชนสุดสัปดาห์นะครับใช้ชื่อว่าพระเอกตัวจริงนะครับเห็นคุณสรยุทธ์ใส่ชุดซูเปอร์แมนนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าคุณสรยุทธ์นั้นมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในการช่วยเหลือหรือว่า เป็นหัวหอกในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้บทความในมติชนฉบับนี้นะครับบอกว่าคุณสรยุทธ์นั้นเป็นการทำเรียลิตี้ถึงบันไดบ้านเลยนะครับเพราะว่าขณะนี้ทางช่องสามนั้นก็ได้ทุ่มสรรพกำลังสุดตัวนะครับมีการใช้ดาราใช้นักข่าวลงพื้นที่ลุยน้ำบทบาทของคุณสรยุทธ์นั้นมากกว่านายกรัฐมนตรีซะอีกนะครับชาวบ้านถึงกับเรียกร้องที่จะอยากเห็นคุณสรยุทธ์นั้นไปเยี่ยมถึงประตูบ้านนะครับนับว่าเป็นการทำให้เรตติ้งของช่องสามปรับตัวสูงขึ้นมากแต่ว่าในบทความนี้ก็เสนออีกแง่มุมที่น่าสนใจเช่นกันแม้ว่าหลายๆฝ่ายอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์การไม่ action อย่างทันท่วงทีของนายกรัฐมนตรีแต่บอกว่าถ้านายกทำแบบคุณสรยุทธ์ก็อาจจะเป็นการ action มากเกินไปเป็นการเอาหน้าหรือว่าเป็นการหาเสียงก่อนเวลาอันควรเพราะว่าการทำงานของราชการนั้นก็จะต้องมีระเบียบมีขั้นตอนมีเรื่องราวของกฎหมายต่างๆที่จะต้องรอก่อนและท้ายที่สุดบทความก็เหน็บเหน็บช่องสามเช่นกันนะครับว่าช่องสามนั้นก็ได้ใช้ความเป็นช่องสามนะครับในการทำข่าวเพื่อที่จะบอกว่าตัวเองนั้นทุ่มเทมากแค่ไหนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ยังคงต้องพึ่งพาโครงสร้างหรือว่า infrastructure ของรัฐนั่นเองนะครับเราจะพักกันสักครู่ในช่วงหน้ากลับมาดูทิศทางของตลาดหุ้นไทยกันบ้างที่ขณะนี้สร้างสถิติสูงสุดใหม่ในรอบกว่า สิบสี่ ปีครับ
ความรัก คืออะไร
ความรัก
ความรัก
วัดกันไม่ได้
ความรักสามารถเติมเต็มความห่างของกาลเวลาระหว่างคนสองคน
ความรักทำให้โลกมีเราสองคน
สามารถสร้างแรงผลักดันให้คนเราทำสิ่งที่เกินขีดจำกัด
ความรักทำให้เราจดจำคนพิเศษคนเดียวไปได้ตลอดชีวิต
ความรัก ทำให้เรารู้จักคุณค่า กับของที่เคยถูกรักมาก่อน
แล้วเราพร้อมหรือยังที่จะพบกับความรัก
พบ สิบสอง นิยามรักในงาน Love to Future ห้า หก เจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ Crystal Design Center เอส ซี Asset คิดด้วยรัก ดีไซน์เพื่ออนาคต
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เด็กไทยมี ไอ คิว เฉลี่ยอยู่ที่
เก้าสิบเอ็ด หน่วย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
เด็กไทยมี ไอ คิว เฉลี่ย
เหลือเพียง แปดสิบแปด หน่วย
ไอโอดีนมีบทบาทอย่างมากในการพัฒนาสมอง
ไอโอดีนเท่ากับ ไอ คิว
เด็กไทยของเรากำลังพบกับวิกฤตที่ ไอ คิว กำลังลดลงนะคะ
เรามาช่วยกันเติมไอโอดีนให้กับเด็กไทยกันดีกว่านะครับ
มาช่วยกันผลักดันมาตรฐานการส่งเสริมไอโอดีนที่อยู่ในเกลือที่ใช้บริโภค
มาช่วยกันคืน ไอ คิว ให้เด็กไทยด้วยกันนะครับ
เพื่ออนาคตที่สดใสกว่าของบ้านเมืองเรา
คุณเองก็แสดงพลังได้ด้วยการคลิกเข้าไปที่
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอโอดีนพลีส ดอท คอม
หรือที่ Facebook Iodine Please.